เริ่มจากการทำซอสกันนะครับ ซอสไข่เค็ม เราจะใช้ไข่แดงติดไข่ขาวนิดหน่อยนะครับ
ปลาหมึกในกระทะมันเต้นระบำ เบือนความฝันที่มันใช่วันช้ำ ถอยเข็นกับรังกือทลาย เพราะชาปามีใครเล่าจะเท
นี่ปรุงรสไปเลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ
ฟองน้ำแซ่ปรุงไม่รู้ว่าใจยิ้มจะเลยยังเป็นในลมหายใจ ปล่อยให้ช้อนพาเราเดินทาง
น้ำตาลทราย
ชีวิตเป็นปลอมเหมือนจานนี้บ่มา
แล้วรสดี
ขึ้นนึกฟองหน่อย ยังพอดี
อันนี้เกลือเราจะไม่ใส่
ชีวิตมันก็เหมือนเมนูที่มี
ก็มีความเค็มจากไข่แดงอยู่
ในก็ใครแคม
ก็น้ำตาลทราย
มันเป็นที่ อะไรไลฉันนะคำที่ยิ่ง
และพริกไทยครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกเผานะครับ
ของเธอเลือสะท้อนบนจานเขา กำเงินทางเมื่อและจะจะบอกเรา
ใส่ ครับ
พัดคืนเท่านะเธอของดี
สองช้อน แล้วก็บี้
เมื่อมันรสชาติที่เป็นเป็นจังเกิด
บี้ได้
น้ำถึงลากให้เพิ่มความทิพย์ใจ
น้ำที่เราจะลวกปลาหมึก
ใครได้ลองก็คงต้องเด่นเดือนเรา
เท
รบสนุยทามือข้างชาติดีเปลี่ยนวันนี้ห้องเป็นภาพพรึน
จะทำ ทำซอสไข่เค็ม นี่เริ่มน่ากินแล้วเริ่มหอม เอาปลาหมึกเนี่ยลงเข้าไปลวกได้เลย ลวกไม่ต้องนานนะครับประมาณสักสามนาที ให้ปลาหมึกเราเซ็ตตัว
แข่งนิดบ่หน่อยร้องเธอปีชีวิตเป็นของเว
ระหว่างรอนี่เราก็
เว รุ่งที่นี่
เปิดวอร์มแก๊สอีกฝั่งหนึ่งได้เลย
มาตัวใครแค้น มันเป็นที่
ก็ผัดพริก
เวลาไลฉันละคืมที่
แล้วก็ซอสเราลงไปผัด ผัดแค่พอสุกนะครับซอสเราสุกอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็เอาต้นหอมก่อนต้นหอมลงไปผัดก่อน
เชฟบีนยกขึ้นกระทะพร้อมกลิ่นหอมโชยมาล่องลอยในห้อง
อ่าเป็นหอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่ผัดให้สุก
ผัดไทยร้านเยอะแค่กรอบทั้งรสชาติความหลังที่ไม่เคยจบ
เสร็จแล้วก็ปลาหมึกที่เราลวกนะครับ หอมใหญ่ก็สุกง่ายครับแป๊บเดียว
น้ำมันในกระทะส่งเสียงดังชวน ในชามข้าวหอมละมุน
ไม่ร้อนเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้น
ผักสีเขียวชอุ่มอย่างนี้ จานสักความสุขไว้ทุกที เพราะเชฟทีมทำอาหารด้วยใจ
แล้วพอเข้ากันได้ที่ก็ใส่ผักนะครับ
ทุกจานทำด้วยรักท้องไป
ก็จะมี
รสชาติอาหารไทยน่าลิ้มลองมาเลยมากินให้ท้องร้องดังดังวาน
ตั้งโอมีต้นหอมแล้วก็พริกแดงนะครับ ผักโดนความร้อนแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ก็สามารถปิดไฟได้เลย
ทุกครั้งที่เข้าครัวเขาก็พร้อมเข็มขัดตัวนี้ยังไงก็ยอม กับรสชาติต้องตัวที่สุดในมือ ทุกจานพาใจให้เต้นตรึกตวง
นี่เสร็จแล้วครับลองชิมดูนะ
จางด่างสมรสชาติเข้มข้น
อืม
กับข้าวหอมที่ยามเช้าก็ยิ่งโหดข้าวผัดหมูกรอบงดงามขนาด รสชาติในปากเหมือนฝันไม่เลือนลาเพราะเชฟทีมทำอาหารด้วยใจทุกจานทำด้วยรักท้องไป
มาจัดลงจานนะครับ
รสชาติอาหารไทยน่าลิ้มลองมาเลยมากินให้ท้องร้องดังดังวาน
ได้หมูเยอะเลย
ทุกครั้งที่เข้าครัวเขาก็พร้อม เพราะเชฟดีมทำอาหารด้วยใจทุกจานทำด้วยรักท้องไป
ผักโอเค
รสชาติ